ยังไม่ได้จ่ายค่ะคดียังไม่จบ สวยค่ะขอบคุณค่ะคดีมันยังไม่จบอ่ะมันยังไปถึงศาลฎีกางงมากแต่มันต้องมาแบบว่าทำไมไม่จ่ายทำไมไม่จ่ายทำไมไม่จ่าย ทุกคน ถ้าพูดว่าไม่เสือกจะโกรธไหมอ่ะ มันก็เป็นสิทธิ์ของเราเรายื่นต่อเขาก็ยื่นได้เห็นไหมทำไมไม่เห็นไปถามเขาว่าเขายื่นทำไมพอดีว่าโอเป็นคนที่อยู่เหนือดราม่ามากๆอยู่สูงขึ้นไปนะคะที่มองลงมาแล้วขำกล้าที่จะอยู่สูงใช่ค่ะ
เคลื่อนไหวแล้วจ้าสำหรับจ๊ะโอ๋งามพริ้งคู่กรณีของคุณจูนเพ็ญชุลีอดีตภรรยาหนุ่มกะลาหลังจากที่คุณจูนได้ทำการฟ้องร้องคุณจ๊ะโอ๋ไปก่อนหน้านี้จากกรณีมือที่สามที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับอดีตสามีของเธอโดยคุณจูนได้ทำการเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนสิบล้านบาทซึ่งสุดท้ายนะคะศาลก็ได้ตัดสินให้คุณจูนเป็นฝ่ายชนะโดยสั่งให้คุณจ๊ะโอ๋ต้องชดใช้เงินให้คุณจูนเป็นจำนวนสี่ล้านบาทแต่มันยังไม่จบแค่นั้นค่ะเมื่อคุณจ๊ะโอ๋เธอไม่ยอมตกเป็นจำเลยสังคมเดินหน้าพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้พ้นจากคำตราหน้าว่าเมียน้อยโดยการใช้สิทธิ์ของตัวเองยื่นอุทธรณ์ต่อศาลว่าตัวเองไม่ผิดและจะไม่ขอชดใช้ใดๆทั้งสิ้นซึ่งงานนี้คุณจูนถึงกับบอกว่าสี่ล้านคงน้อยไปใช่ไหมคะขออุทธรณ์โต้แย้งให้ชดใช้สิบล้านตามเดิมให้สมกับฐานะ ซี อี โอ ซะหน่อยเรียกได้ว่าใช้สิทธิ์กันเต็มที่ทั้งคู่ค่ะแถมล่าสุดสาวจ๊ะโอ๋ก็ได้เดินหน้าฟ้องกลับคุณจูนคดีอาญาข้อหาเบิกความเท็จไปอีกหนึ่งงานนี้คุณจูนไม่มีหวั่นตอบกลับแบบสบายๆว่าจะได้เจอกันสักทีเรียกได้ว่าแซ่บซีดจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักในโลกโซเชียลเลยล่ะค่ะหลายคนก็ตั้งตัวเป็นทีมเมียหลวงเข้าไปถล่มสาวจ๊ะโอ๋กันยกใหญ่ในขณะที่เธอกำลังไลฟ์สดขายของแน่นอนว่าเธอไม่เงียบเฉยค่ะขอตอบกลับคอมเมนต์แบบแซ่บซีดไม่แพ้ดราม่าที่เกิดขึ้นเลยล่ะค่ะ
ยังไม่ได้จ่ายค่ะคดียังไม่จบ สวยค่ะขอบคุณค่ะ สี่ล้านน้อยไปเหรอคะมันไม่ได้มีน้อยแล้วก็ไม่ดีมากไม่ได้มีมากนะคะแต่แค่ว่าคดีมันยังไม่จบงงว่าพวกคุณเป็นอะไรกันคดีมันยังไม่จบอ่ะมันยังไปถึงศาลฎีกางงมากแต่มันต้องมาแบบว่าทำไมไม่จ่ายทำไมไม่จ่ายทำไมไม่จ่าย ทุกคน ถ้าพูดว่าไม่เสือกจะโกรธไหมอ่ะก็โกรธอีกอ่ะแต่ดีนะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เจ้าโอตัวจริง ถ้าเป็นเจ้าโอตัวจริงอ่ะทุกคนรู้ป่ะทุกคนก็จะโดนด่าว่าเสือกเสือกเรื่องอะไรเสือกทำไม เรื่องกูนี่เจ้าโอนะถ้าเป็นเจ้าโอนะถ้าสมมติเป็นแบบเวอร์ชั่นก่อนเลยนะ ถ้าเห็นคอมเมนต์อย่างนี้นะ เขาจะบอกว่าทำไมอ่ะยุ่งอะไรอ่ะเสือกอ่ะจ่ายให้เหรอมายุ่งอะไรคดีก็ไม่ใช่เข้าคดีของตัวเองอ่ะเสือกเลยนักหนาฮะไปไกลๆไม่ชอบก็บล็อกไปไม่ต้องมายุ่งนี่ดีนะที่ ที่ไม่ใช่เจ้าโอเวอร์ชันนั้นดีดีนะที่เป็นเจ้าโออีกคนนึง โหดีนะที่เป็นคนน่ารักเนี่ยเวอร์ชันเนี้ยคือเป็นเวอร์ชันที่แบบน่ารักพูดเพราะๆยิ้มอธิบายเข้าใจนะคะเข้าใจทุกคนที่มาเม้นเพราะว่าก็อยากรู้นะคะเนี่ยเนี่ยดีนะมาเจอเวอร์ชันนี้โอ้ยโชคดีของทุกคนมากเลยเนี่ยเข้ามาเนี่ยโหเดชะบุญบุญบาป สิบล้านฟ้องชู้จากที่ไหนคะ เขาตัดสินมาว่าสี่แล้วก็อุทธรณ์ไปแล้วก็คดียังไม่จบเลยค่ะ ทำไมถึงยื่นอุทธรณ์ต่อล่ะคะพี่ อ้าวมันเขาเรียกว่าอะไรล่ะคะมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเรายื่นต่อเขาก็ยื่นได้เห็นไหมทำไมไม่เห็นไปถามเขาว่าเขายื่นทำไม นะคะทุกคนมีสิทธิ์ยื่นกันได้หมดล่ะค่ะ ก็ลองดูนะคะก็รอดูนะคะโอ้ยทำไมทำไมถึงไม่ไปถามเขาอ่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะ โอ้ยไม่เข้าใจเลยว่า เอฟ ซี เขาแต่ไม่ไปถามเขาพวกคุณต้องดูตัวคุณนะว่าคุณ เอฟ ซี เขาแต่คุณไม่ตามเขาไม่ไปถามเขาแต่มาถามเราโอ้ยปากดีมิสแกนไม่แปลกค่ะ ไม่เคยล้อเลียนใครคุณเคยไหมคะประเภทที่แบบว่า คือเราพอเราไม่ชอบใครอ่ะแล้วเราก็ไปส่องเขาพอเขาทำอะไรก็หาว่าเขาทำถึงตัวเองอ่ะเคยเป็นปะแบบนั้นเลยค่ะเก่งจังค่ะโดนเขาด่าขนาดนี้น้องยังทนขายของได้อยู่ <laughs> ไม่ได้เอาจริงๆป้าไม่ได้สนใจเลยนะ ไม่ได้สนใจเลยก็เลยอ่านจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะจะไม่อ่านก็ได้นะเพื่อที่คนอีกมากมายจะได้ไม่ต้องรู้เนาะแต่อันเนี้ยอ่านเพราะว่าเอออ่านไปเถอะในเมื่อเขาเม้นมาเราก็แบบว่า เราก็สนุกกับมันอะพอดีว่าโอเป็นคนที่อยู่เหนือดราม่ามากๆนะคะอยู่สูงขึ้นไปนะคะที่มองลงมาแล้วขำนะคะเพราะถ้าสมมติว่าโอ กังวลกับเรื่องนี้จริงๆโอไม่มานั่งไลฟ์หรอกค่ะไม่มานั่งไลฟ์ไม่มานั่งอ่านกล้าที่จะอยู่สูงใช่ค่ะ <laughs> เบื่อพวกที่เอาใจตัวเองไปยุ่งกับข่าวจัง เลิกเอาตัวเองไปยุ่งกับข่าวเลิกเอาคือมองแค่ความสุขของตัวเองมองแค่ชีวิตตัวเองไม่ต้องเอาชีวิตตัวเองไปตัดสินแทนใครไม่ต้องเอาความคิดของตัวเองไปตัดสินให้ใครนะคะจริงๆแล้วชีวิตเราจะมีความสุขมาก ชีวิตของคุณจะมีความสุขกันมากๆเลย ถ้าไม่เอาชีวิตไปยุ่งเรื่องของใคร โอ้ยไม่ได้สอนตัวเองหรอกค่ะสอนที่มันเนี่ยเนี่ยเนี่ยสอนที่มาเม้นอยู่เนี่ยคนคนบอกว่าตั้งแต่ต้นจนจบ ถามอยู่นั่นแหละ ก็ไม่เข้าใจไม่บล็อกค่ะไม่บล็อกค่ะไม่ต้องกลัวว่าจะบล็อกนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย คนไม่ต้องกลัวว่าโอจะบล็อก โอไม่บล็อกแต่โอฟ้องนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนมากเลยแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับคนที่ชอบหรือไม่ชอบที่เข้ามาดูนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบโอไม่เป็นไรโอไม่ได้โกรธแล้วก็ไม่ได้รู้สึกโมโหเลยนะคะที่พวกคุณมาคอมเมนต์กันนะคะเข้าใจทุกสถานการณ์นะคะว่าทุกคนก็แค่อยากรู้ไปเสพข่าวมาก็มีความอยากรู้แล้วก็มีความอินในข่าวนะคะไม่ได้โกรธนะคะไม่ได้โกรธเลยนะคะ ยังไม่จ่ายหรอกค่ะคดีมันยังไม่จบโอ้ยพูดจนปากจะฉีกแล้ว
ก็คดีมันยังไม่จบอะค่ะ ชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองอย่างเราเราก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะคะ ว่ามหากาพย์ในครั้งนี้จะจบลงที่ตรงไหน